สีวันดีเป็นวันดี คุณพ่อคุณแม่ลูบหลังลูกชายนะลูบแผ่วๆนะครับแผ่นหลังไปถึงศีรษะเลยครับ เป็นวันดีสุภวาระข้าพเจ้าจะขอกล่าวอัญเชิญขวัญ เจ้านาคพนันชัยหมู่ สู่พินว่าขวัญเจ้าเอ๋ยไม่ยุนยินอย่ามัวลงลันลันลันแลน เที่ยวลีลาดอย่าพันผาดไปตามเพื่อนอย่าเที่ยวแฉเชือนในราวป่า ขวัญเจ้าเอ๋ยตกใจตั้งแต่ยังน้อย บางครั้งพลอยพลัดตกเคหาและกูกเล ตั้งไข่เส รู้ซ้อนอย่างก้าวล้มลงพาง ร้องไห้จะแม่ซื้อมาเรียกขวัญไป ขวัญเจ้าอย่าตกใจถูกเพื่อนลอนหลอกขู่แต่เคาะกลอกเสียงดังพลัดริมฝั่งตกน้ำท่าพลัดเคหาและโรงรานงูเหลือมผ่านร้องไห้จ้าเสียงฟ้าร้องตกใจกลัวตัวสั่น ระรัวร้องไห้งอ ทั้งแม่และพ่อก็ประคองไว้ขวัญหนี ไปจากกายาเชิญขวัญเข้ามา ในเพลาวันนี้สัพพพุทธานุภาเวนะขอเดชะพุทธานุภาพให้ดังไกลสอนราชสีอันปราบภัยรีทั่วทิสาสัพพยมานุภาพเดชะล้นลาบเลือล้นโลกประดุจโชคมหาเศรษฐี สัพพสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพประสงค์จงบันดาลให้พ่อนาคพนันชัยหมู่ โสพินนิพินโยวโรริตทั่วทั้งสี่ทิศจงสวัสดี ขวัญเจ้าเคยลุ่มลงให้โรกีเกินกำดัดย่อมอาลัยในสมบัติทุกสิ่งสัพอันอุดมขวัญพ่อนาคเอ๋ยเชิญมาเชยชมเครื่องบริขารมีไตรจีวรทั้งบริวารตระการวิเศษสุดประเสริฐบาทเหล็กเลิศหลักลายยามสะพายกำมะหยี่แดงดอกการแยงแดงคมคำกาใส่น้ำเครื่องคมปัดเสืออ่อนพัดจานน้ำชาปั่นถ้วยฟ้านา เชยชม ขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าละเลิงเล่นในแนวนองครองระหาร ตามท้อง ทานที่ตรกทรายมีชนใสไหล รินรินอีกมุจรินอโนดา แสนสะอาดได้ทำทานเป็นที่ลงสงสนานในนิเวศตำแหน่งนั้นก็วิเศษแสนสนุกถึงเพียงนี้ก็เป็นอนิจจังไม่จีรังการจะได้เป็นแก่นสารนั้นหาไม่ได้ เชิญควันพระมาชมแก้วมณีที่สุขใสสะอาดคือพระพุทธศาสตร์อันบริสุทธิ์เป็นโยคาวจรกุลบุตรบวชแล้วย่อมยินดีขอเชิญควันพ่อนาพนันชัยหมู่โสพินเข้ามาวันนี้จงมาสถิตประจำกายนิราชโลกอันตรายหมดพอจงกำหนดสติมันอย่าเตร็ดเตรปุณทิวเสวันรุ่งพงนี้พอจะบรรพชาให้ระวังองค์อาจให้ดีนะพ่อนาคนา นำศรัทธาให้แก่กาอย่าประมาทเอาอิทธิบาทมาเป็นกำลังตั้งใจมันเอาพระปัญญาของพ่อนั้นมาเป็นอาวุธฟันฝ่าโมโหหายขอให้พ่อถึงซึ่งพระนิพพานอันสดใสบริสุทธิ์ขอให้พ่อถึงซึ่งวิมุตติความหลุดพ้นชื่นกมลในเพลา คราวระฆังนี้เถิดให้ลั่นคองขึ้นสามวาละจันจิลาโหด้วยชัยอวยชัย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ พ่อกับแม่รับเอาขวัญลูกชายพ่อยืนขึ้นแม่ยืนขึ้นไปยืนรับเอาขวัญลูกด้านหน้า รำรำรำมาสิมารำกับพี่ลำวงมัสราบุรีคนดีและอย่าหนีหน้าไกลมาแต่นางามอื่นคนอื่นและที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี มวกเหล็กแล้วก็ใส่แสดงน้องแสงก็ใส่สลายสาวให้ขี่อายลำกับพี่ชายหน่อยอีซีพระบาทคนดีนะก็ลำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวก็ยืนหน้าเสียวก็คอยผู้รำ
น้องโดนคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกงคอยเลยคำน้องแค่ได้ช้ำหัวใจ เราพุทธสดโสภาพี่จ๋ามารำไกลๆหวังมุ่งขวัญใจมาสิไม่ไหวแล้วมารำหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ย
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ โอสาวแหล่บ้านนา และตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ไอ้ก็ฝากหักน้องมาฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮัก ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บอกเห็นใจ หรือติว่าไอ้จนคนบอกมี วนจากซ้ายไปขวาเนอะอย่าไปวนขวา
วนกลับแม่วนกลับ
ทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจึงรอวันนั้น วันวิวาห์ สายันตะวันฉายส่องแม่ฟันเลี่ยมทองมาร้องรำแคน จากถิ่นละหากินไก่แดน
จากถิ่น หากินไกลแดน
แม่ยุงรำแพนและรำแค้นสวยดี
รำเพนรำแค้นสวยดี
เอาหุ่นพี่นี้มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยสิ้นคนปราณีแม่ฟันทองมาร้องเรียกหา แก้วจ๋ายายมาเริ่มพี่ จากไป ไม่เห็นนารี
จากไป ไม่เห็นนารี
ทำให้พี่เฝ้าคอยทุกวันแล้วระบมหัวใจจะขาดกรอนร้าวร้าวระบมหัวใจจะขาดกรอน สวนลุมและเป็นลมย่อนใจ เที่ยวกันใหม่แม่คนตางอนเชิญแม่ควันอ่อนมาไปกับพี่อนิจจานารีไม่ทำให้พี่ละเมอ ส่วนเธอละจะรักพี่ไหม
ส่วนเธอ จะรักพี่ไหม
เราว่ารักไม่เล่าแม่ฟันเหลี่ยมทอง
รับรักไม่เล่าแม่ฟันเหลี่ยมทอง
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่งครั้นแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัว เพื่อนแล้วก็จริงนะน้องใครมองก็ว่างามตรงนี้คิ้วทองก็ยังแทนคอคนทางตาไปคมเหมือนจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ใส ผู้ใดก็เป็นผู้สอนแม่งามงอนไม่กอดสองแขนของอายที่สอดกอดไว้บ่อยไผ่มาต่อหอมลายคือแม่นแก้มนาหอมต่างกว่าสาวอื่นๆหากได้ตัวน้องมาก็พร้อมสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็พอได้ตื่นตามองพี่เกี่ยวไม่เป็นแล้วโอแม่เนื้อเย็นแล้วก็ไม่มองพี่ได้แต่จองครอบครองรักเธอเอาไว้ในใจ จะเอ่ยวาจากลัวควันตาจะมีอะไร กุ้งตับตรงในก็กลัวเมื่อใครเอาเธอไปครองโอ้แม่แจ่มจันทร์และพี่ฟันถึงเธออยู่ทุกนาที เธอเกี่ยวนารีผู้ชายอย่างพี่เชิงชันเป็นรองจะพูดอย่างไรก็กลัวขวัญใจเอาเธอไปครองวาสนาพี่ต้อง แล้วแม่ทองสะดาวพูดไป สองไทยเบียดลิงเสียแล้วเธอจะเป็นของเขา อยากบอกว่ารักกระแสจะหนักใจเราเห็นนกขึ้นภูเขายังเบากว่า เอาร้อนรักเธอร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักหวงสุดปัญญา โอเธอจ้าพี่เกี่ยวไม่เป็น เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้า ธงพื้นเก่าผิวเบา บนเสาไผ่เด็กน้อยยืนตรงหน้าธงชัยผิวสวายเป็นสง่าป่ากันดา ครูลำดวนใจดีเกสีซอง นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชานเป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านานอุดมการของครูผู้อารีเป็นครูใหญ่ผู้น้อยพันโรงเสร็จ สอนเกร็ดจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาใช้ได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพลเดือนเก้าราวันพุธ ครูโดนฉุดหายไปในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตาจนปีกว่าไม่เห็นหน้าครูลำดวนอีก3 บทเพลงมอบให้น้องจันจิราเต่างอย ไปเที่ยวอีสานหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาวต้องเราคอยอายต้องเราคอยอายต้องเราคอยอายเต่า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  เต่าง่าย เต่าง่าย เต่าง่ายเต่าเต่าเต่าง่ายหายไปใส่พี่มิดอีดีละเด้อไปสิลาจะได้เรา บ้าอำเภอเดียวกันนั้นทำใจลองโค ก่อนต้องเฮาเคียงคู่พี่รม ก่อนต้องเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบกอง ขอโชคที่เต่างอย สาวต้องเราคอยอายต้องเราคอยอายต้องเราคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อถอยชายคนเดียวเดียวคือทอดจนใจละหัวใจสวอยเมื่อยม้อยลอยลม จากสกลเมืองหนองหานลมฮิฮิจากสกลเมืองหนองหานลมปล่อยน้องเลือดทอง เหมือนของนกตายอย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา ชมปาฏิหาริย์พระแดงนางไอ องค์พระคีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอ้ายขึ้นฮอดคนคอย สาวต้องง้อยต้อยตำไอ้ประจำสัญญาวางปล่อยแม้ความหวังพังลงลมลอยแม้ความหวังพังลงลมลอยว่าต้องอ้อยอ้อยใจ ให้อายขึ้นบ้านเฮา สาวต้องอ้อยเราคอยอายต้องอ้อยเราคอยอายต้องอ้อยเราคอยอายเต่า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  เต่าง้อย เต่าง้อย เต่าง้อยเต่าเต่าเต่าง้อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดอกคอยคอยน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชค มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยบอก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  ใจอายคือเต่างอย เฮียเฮีย เฮีย ส่งหัวใจข้ามถึงเขาผู้พานบนปฏิหารพระแดงนางไอ องค์พังคีนีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอ้ายคือทอดทนคอย สาวต้องอ้อยต้อยตำไอ้ประจำสัญญาวางปล่อย แม้ความหวังพังลงลมลอย แม้ความหวังพังลงลมลอยวอนต้องอ้อยอ้อยใจ ให้อายคืนบ้านเฮา สาวต้องอ้อยเราคอยอายต้องอ้อยเราคอยอายต้องอ้อยเราคอยอายเต่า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  เต่าง้อย เต่าง้อย เต่าง้อยเต่าเต่าเต่าง้อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดอกคอยคอยน้ำตะย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชค มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชคขอต้องอ้อยช่วยบอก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  ใจอายคือเต่างอย เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังนะพอผู้ชายปากไกลๆแม้ฉันอายเสียจังว่าจะไม่โกรธฉันยังสู้อดใจฟังว่าจะไม่โกรธฉันยังสู้อดใจฟังขอแก้อีกครั้งเพราะยิ่งฟังยิ่งเดือดโมโห
อีก 2เพลงส่งท้ายจ้า
เรื่องอะไรมาว่าฉันใช้ของปลอมฉันหรือจะยอมใช้ของปลอมให้โง่ถ้าคุณเห็นเขาจริงๆแล้วคุณจะร้องโอ้อะไรถ้าคุณเห็นเขาจริงๆแล้วคุณจะร้องโอ้หลุดปากโอ้โหวันนี้ไม่ใช่ของปลอม แม่เขาบอกว่าของจริง ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ขยับเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอมอาตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอมของปลอมของแท้แม้คุณดูไม่ออกเชื่อหรือของฉันก็เหมือนแตงโมคนชอบไหม หากคุณสงสัยเชิญพิสูจน์ฉันไม่ถือแต่ต้องวางเงินแสนแม้นคุณอยากซื้อถ้าคุณวางเงินแสนแล้วคุณจะร้องอื้ออันนี้มือจริงๆและยิ่งกว่าถุงและกาแฟ จะบอกอายุตรงๆและพี่ไม่ต้องงงนั่งทำตาปิบๆน้องอายุ30 แต่ก็ยังสวย ยังเต่งยังตึงดูดีและน้องยังเซ็กซี่สีผิวอามวย ยิ้มก็หวานจะด้วยปากป่วยของมองตาแป๋ว เชื่อไหมคุณพี่อายุตอนนี้เข้าเลข3แล้ว30ยังเจ๋ว เจ๋วซะยังน่าจีบ มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันและน้องยังอวบอันเล่าให้ตอน30โอ้ถ้าพี่จะจีบ30จีบได้ยังสวย สาว30ยังไงเลย
เดี๋ยววันนี้ก็สนุกสนานกันต่อเสียงปรบมือดังๆให้กับมิตรนักรำเราอีกรอบหนึ่ง